สวัสดีครับ ตรงนี้เป็นวัด Volt Digital นะครับผม มีให้เลือก2สีนะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวจะลองไฟให้ดูนะครับผม การใช้งานนะครับ จะต่อสายนะครับ หลังจาก on กุญแจก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าต่อแบตโดยตรงก็จะโชว์ตลอดนะครับผม ไว้ on กุญแจแล้วก็ ค่อยให้ไฟเข้านะครับผม ต่อแค่ขั้วบวกลบก็ทำงานได้แล้วครับ ตัวนี้ Digital นะครับ เป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะครับ วัด Volt นะครับ จะแสดงตั้งแต่ 8 Volt ถึง 18 Volt นะครับ ดูชิ้นงานนะครับ ซีลกันน้ำมาเรียบร้อยนะครับผม ในชุดนะครับก็จะมีวัด Volt นะครับผม จะมีตัวยึดนะครับ มาพร้อมน็อตนะครับ แล้วก็จะมี cable tie มาให้1ชิ้นนะครับ แล้วทางร้านยังแถม bracket ให้อีกนะครับผม bracket จะมีให้เลือกนะครับ ตรงนี้นะครับ6สีนะครับผม สีตามนี้เลยครับ สีส้ม สีน้ำเงินนะครับ สีทอง สีดำนะครับ สีเงิน สีแดงนะครับ การติดตั้งนะครับ จะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วจะเอา cable tie รัด ติดกับพวกสายที่ตัวรถเลยก็ได้ครับผม จะรัดตามคอรถหรือว่าจะตาม สายมือเบรกคลัตช์อย่างนี้นะครับ ใช้งานได้นะครับ หรือจะใส่ตัวล็อกที่ให้มานะครับ จะมีเกลียวปล่อยใช่ไหมครับ เกลียวปล่อยตรงนี้นะครับ จะยึดติดกับ fairing เลยก็ได้ครับผม หรือจะ เจาะรูนะครับ ใส่ที่ bracket นะครับ ใส่เกลียวปล่อยยิง ติดที่ bracket นะครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ ติดยังไงก็ได้ครับ ตรงนี้ตัวเลือกเยอะนะครับ ใช้งานง่ายครับผม ไว้เตือนแบตเรานะครับผมวิ่ง จะออกทริปจะวิ่งยาวแบตหมดไม่รู้ตัวนะครับ ชาร์จไม่เข้าแบตเสื่อมนะครับ เปิดออกมาอีกทีเหลือ7เหลือ6สตาร์ทไม่ติดนะครับผม อย่างน้อยถ้าแบต12ใช่ไหมครับ วัด Volt ปกติก็น่าจะวิ่งอยู่ประมาณ13ถ้ามีโหลดก็จะวิ่งถึง14ใช่ไหมครับจังหวะที่เครื่องทำงานไดชาร์จทำงานอย่างนี้นะครับผมก็จะเช็คได้นะครับเอ๊ะรถก็วิ่งมาตลอดทำไม Volt ของเรามันไม่ขึ้น Volt ของเราทำไมมันยิ่งวิ่งยิ่งลดยิ่งวิ่งยิ่งต่ำอันนี้ก็เตรียมเลยครับผมแบตอาจจะมีปัญหาแล้วชุดชาร์จอาจจะมีปัญหาแล้วนะครับ ช่วยได้นะครับ ไม่ต้องกินข้าวลิงการป่ากันนะครับ ในแพ็คนะครับ จะแพ็คมาอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวจะลองต่อไฟให้ดูนะครับ ดูทีละตัวนะครับ ว่าตัวไหนเป็นสีไหนนะครับ อันนี้จะต่อตรงจากแบตเตอรี่ให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สถานะสมมติเป็นเรา on กุญแจนะครับ ตรงนี้ต่อหลังจาก on กุญแจแล้วนะครับ ก็จะเป็นไฟวิ่งลักษณะนี้ครับ อย่างนี้นะครับ อีกครั้งนะครับ ก็จะโหลด เช็คนะครับ เช็ค Volt ให้ ก็แต่ละสี เลือกได้ตามที่ชอบเลยนะครับ ไฟสีแดงจะเอา bracket สีอะไรก็ได้นะครับ เลือกได้ครับ ทางร้านมีให้เลือกถึง6สีนะครับ เดี๋ยวลองอีกสีหนึ่งนะครับผม เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ 12.9 เดี๋ยวผมจะดิมไฟลงให้นะครับ กลางคืนก็จะสวยนะครับ เห็นชัดเลยครับผม อีกทีนะครับ นอกจากจะเตือน Volt เตือนกระแสของเราแล้วนะครับ ใส่งานการใช้งานก็ดูเท่ขึ้นด้วยนะครับผม อันนี้คือไฟมืดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับไปที่สีแดงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ทศนิยม1ตำแหน่งนะครับผม เลือกสีได้นะครับ body นะครับ เคสสีดำนะครับ นี่นะครับ เคสสีดำครับผม bracket เลือกสีได้นะครับ สีส้ม สีน้ำเงินนะครับ สีทอง สีเงินนะครับ สีดำ สีแดง ประยุกต์ใช้ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ เพราะว่าเพจประมาณนี้นะครับผม เป็นอลูมิเนียมนะครับ จะดัดจะขึ้นรูปใหม่ก็ได้นะครับผม จะยึดกับตรงสมมุติว่าใส่แฮนด์แต่งนะครับ ยึดกับตุ๊กตาแฮนด์ก็ได้นะครับ ใช้กับตุ๊กตาแฮนด์หรือว่าจะยึดกับถ้าเราเปลี่ยนใส่ปลายแฮนด์ไปแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะยึดกับพวก หมุดกระจกอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ได้นะครับผม หรืออยากจะแบบว่า เจาะติดกับรถไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านนี้เจาะติดกับรถไปเลยนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ งานกันน้ำอยู่แล้วนะครับผมหมดห่วงครับ อายุการใช้งานยาวแน่นอนครับผม พลาสติกเนื้อดีนะครับ งานตรงนี้ก็ชิ้นงานตรงนี้เป็นโพลิเมอร์นะครับ ทนความร้อนครับผม ไม่เป็นรอยง่ายด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าอยากเห็นมุมไหนเพิ่มเติมยังไงนะครับ แจ้งที่น้องแอดมินได้เลยครับผม เดี๋ยวทีมงานจัดการให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ